เคยพลาดพลั้งเมื่อทำผิดไป เคยเสียใจเมื่อตอนที่สาย ความรักที่มันดูแลไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องเสียใจ จนพบเธอที่เดินเข้ามา เรียนรู้ว่าในวันต่อไป ทุกวันที่มีความหมาย ทุกวันที่อยู่เคียงข้างเธอ วันวาเลนไทน์มันก็คงเป็นวันไม่สำคัญ อีกต่อไปเป็นวันธรรมดา มันก็คงเป็นวันไม่พิเศษสำหรับฉัน วันแห่งความรัก ฉันมีให้เธอทุกวัน ไม่ว่าอาทิตย์ถึงจันทร์ ไม่ว่าจะวันไหนไหนดอกไม้ ช่วยรับไปจากฉันทีให้เธอคนที่แสนดี หนึ่งปีให้มีครั้งเดียว ไม่เกี่ยวจะเป็นวันไหนยังไงก็รักเธอ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันวาเลนไทน์แล้วกันนะผมคลิปนี้อัดก่อนวันวาเลนไทน์เนาะน้องเดียมีอะไรจะบอกในวันวาเลนไทน์ไหมฮะ
ขอให้มีความสุขในวันวาเลนไทน์มากครับ
ครับผม <laughs> ใครที่โสดอยู่ก็ขอให้มีแฟนเร็วๆแล้วกันนะฮะแล้วก็ใครที่มีแฟนอยู่แล้วก็ขอให้รักกันนานๆแล้วกันเนาะครับผม ขอบคุณครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากแชร์ด้วยเนอะ <laughs>